สวัสดีครับ วันนี้เราจะรีวิวนะครับ รถเอนกประสงค์เบนซินคูโบต้านะครับ เป็นรหัสรุ่นนะครับ TG 550ครับ สภาพ 90% สวยงามมากๆเลยนะครับ ขอใช้คำว่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่า ดูแล้วแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมากมายเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ ระบบดีครับ 6 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังครับ จะใช้ ลากผ่าน ดันหน้านะครับ มีบีบเลี้ยวนะครับ รถก็ สวยจริง name plate ครบนะครับ ไม่ใช่รถพรวนดินมาถอดโรตารี่นะครับ รับรองให้เลยนะครับ เพราะว่า ฝาครอบตัวนี้อยู่นะครับ ฝาครอบกันเฟืองนะครับอยู่ นะครับ พูดง่ายๆคือต้นทางที่ญี่ปุ่นคันนี้ก็คือว่าเขาใช้งานเป็นลักษณะเป็นอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นลากกระแทะมานะครับ ดูจากลักษณะนะครับเพราะมันมีผ่านหลังมันมีตลักหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ เครื่องดีมากครับ ดึงเบาๆชึกติดเลยนะครับ นะครับ เราโยกคันนี้รถก็วิ่งเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ถอยหลังได้นะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็โยกนะครับ ถอยหลังได้นะครับ นี่ถอยหลังนะครับ ช้าเร็วอยู่ที่เรา ก็เร่งคันเร่งนะครับ ไฟหน้าติดใช้งานได้ครับ ไฟหน้าติดใช้งานได้นะครับ ก็น่าใช้จริงครับคันนี้ ยางเดียวกันทุกอย่างดีมากๆหมดนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีจริงรับรองโดยนายบอยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ